มาแล้ว นี่ครับพี่น้อง ปลาหัวแข็งเริ่มมาแล้วครับ ถ้าปลาพวกนี้เขาก็ แสดงว่าน่าจะเริ่มเขาครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่น้องมายามตุ่มนะครับผมตุ่มปลาขาวครับ กับบรรยากาศนี่ครับ ฝนตกลิ้นลิ้นครับผมพายุเข้าเนาะ ขึ้นไปเบิดนะครับฝนตกไปเบิดทั่วทุกภาค หรือเปล่านะครับบ่ฮู้ แต่บ้านบ่าวอีสานตกตั้งเมื่อคืนครับเบิดคืนนะครับจนฮอดแจ้งนี่ก็ทันได้เซาอยู่ครับผม บ่าวอีสาน มาใส่งวดนั้นก็ได้พอได้กินนะครับผมก็เลยเอากลับมาใส่อีกครับ ใส่ไว้ตั้งแต่สองมื้อที่แล้วนะครับผม มื้อนี้ว่าสิมายามครับแต่ว่าน้ำขึ้นบักหลายครับผมบ่ฮู้สิหาตุ่มเห็นบ่นะครับ ตอนใส่น่ะน้ำอยู่ซื่อ ต้นไม้เนาะนะบัดนี้ขึ้นมาฮอดพี่ครับ โอ้ บ่ฮู้ว่าสิคือบ่เด้อครับนี่น้ำขึ้นจังซี่ ฝนก็ลิ้นครับผม คันแม่นน้ำถือเล่นกล้องอิหยังก็ขออภัยนำเด้อครับผมเพราะว่าบ่าวอีสานสิลงไปยามครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้เทิงฝั่งนะครับ เอา รอลุ้นรอติดตามครับผมบ่เว้าหลายเนาะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับบัดใด พี่น้องถามมาครับว่าบ่าวอีสานใส่เหยื่อหยังครับ นี่ครับเหยื่อ ก็เป็นเหยื่อสูตรตกปลาเนี่ยแหละครับพี่น้อง มีห้ำมีไผ่เขียวนะครับ มีหัวเชื้อนะครับนมแมวครับผม หรือจะเป็นหัวเชื้อไผ่เขียวคือกันครับ ตอนเห็ดบ่ได้เห็ดให้เบิ่งครับผม ให้มันถือคักๆก่อนนะครับ เพราะว่าสูตรมันบ่ตายตัวครับผมบ่าวอีสานกับเบิ่งน้ำเพิ่นมาอีกเทื่อนึงคือกันนะครับ เห็ดมามีตุ่มหกหลังนะครับผมมาใส่ไว้ หลังจากที่มือนั้นได้อยู่นะครับก็เลยกลับมาใส่ ตอนใส่น่ะน้ำหน่อยอยู่ครับ เพราะฝนตกคืนเดียวทันละพี่น้อง เต็มเลยครับ เอ้า เดี๋ยวยามให้เบิ่งครับผมสักครู่ครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวหลังหนึ่งอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยวยามให้เบิ่งครับผม โอ้ น้ำขึ้นครับ ไหลแห้งครับมึง ยืนกับสิบ่อยู่ล่ะ โอ้โอ้ อุ้ย อู้ ตายครับ ปลาตะเพียน ตัวหนึ่ง อู้ ตายครับปลาตาย ใส่ไปหลายมือโพดบ่อน อู้ นี่ปลาตัวหนึ่งครับพี่น้องตายจ้อย ปลาตะเพียนครับ ตายใหม่ๆ แต่ก็เริ่มถือกิน นี่ครับ เอา เดี๋ยว ใส่ไว้คือเก่าครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับผมก็ปลาขาวหน่อยตัวหนึ่งสองตัว น้ำมันแห้งบ่พี่น้อง พี่น้องอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้ลึกๆ โอ้เป็นน้ำน้ำขึ้นบ่พี่น้องเลยปลาบ่เขา อุ้ย สามสี่ตัวพี่น้อง บ่เขาครับ มีปลาสี่ตัวพี่น้อง โอ้ บ่เบิด มีปลาขาวอยู่สามสี่ตัวครับ ปลาคุยลาม สองตัว ปลาขาวหน้าตัวหนึ่งกับปลากา <laughs> เอ้า เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง บ่เขาครับ สงสัยเป็นน้ำน้ำขึ้น โอ้หนาวพี่น้อง ฝนตกครับ ถือบ่ โอ้ ปลาตาย อู้ หลังนี่พอได้ปิ้งอยู่ครับนี่ เกิดปลาเข็งเนาตัวหนึ่ง <laughs> เจาะดินครับผมจนว่าเป็นหลุมหมดเลย ใส่แค่สองเทียน นะ คืออยู่ครับหลังนี่ ประมาณหกเจ็ดตัวได้ มีปลาอีไทยสองตัวนอกนั้นเป็นปลาหัวแข็งครับผม นี่ครับ โอ้คือเลยครับ มองแหลกน้ำมันแห้งครับผม ฮะแจ๋วแจ๋วครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาหัวแข็งเริ่มมาแล้วครับ ถ้าปลาพวกนี้เขาก็ แสดงว่าน่าจะเริ่มเขาครับ มองแรกมันน้ำมันแห้งครับผมปลาอีสานใส่น้ำมันแห้งเกินไป เราต้องหาหมองสิครับนี่ ที่ว่า น้ำวนๆครับน้ำบ่ไหลปานใด โอ้ปลาเข็งเน่า นี่ ฮะถือก็มีก็ พอใจแล้วครับ ปลาหัวแข็งครับนี่ เขาเอิ่นบานบาวอีสานเนาะปลาขาวสอยแล้วครับ นี่ยังเป็นปลาอีไทยครับนี่ ฮะ เก็บก่อนครับผม เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปครับ เหลืออีกสามหลัง ได้ละ มีห้อยเจาะหนาง่าอยู่ครับพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าคือป่ะ อืม ถือปลาสามตัวตายเบิดครับพี่น้อง หน้ามันเน่า โอ้ แบบนี้ต้องมือเดียวมายามครับ ถือปลาสามตัวตายเบิดเอ็นเลย เดี๋ยวเอาทิมครับนี่ขออนุญาตเอาทิมครับ มันเน่าครับ ปลาอีเก่ง ปลาอีเก่งตัวหนึ่งแล้วก็ ปลา หัวแข็ง ตายเบิดครับ เน่าครับผมโอ้ เสียดายครับ ไปหลังต่อไปครับ สภาพไม้ที่ใส่กับเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นน้ำไหลอยู่ซื้อนั่นครับ แล้วก็เป็นโพงเข้ามานี่ครับ โพงเข้ามาครับผม น้ำไหลค่อยๆเนาะ ปลามัน สงสัยมันสิบ่ทันได้เข้าปานใดครับ เอ้าว่าแต่พอได้กินครับผม ใส่ไปเรื่อยครับ หลังนี้เลิกแน่พี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ มาแล้ว มันต้องมีจักหลังพี่น้องที่เป็นของเรา สี่หาตัว ปลากาเป็นก้อนเลยครับ ปลานิ่นก็มาบัดนี้ อ๋อ ปลากระแยงก็โดนครับ อืมปลาเก่งหัวแข็งปลานิ่นปลากาครับผม เอาละ นี่เนาะ แจมแจมครับผม หินนี่บ่าวอีสานเอามาเต็งนี่เนาะเห็นบ่ครับ มาตั้งไว้ไว้มันฟูครับ ไปเดี๋ยวไปเทครับผม ขอแค่พ่อได้กินไปก่อนพี่น้อง มันบ่ทันได้หอดยามมันครับ ผลละยามอีหลีมันช่วงหน้าหนาวครับ ปลายฝนต้นหนาวครับอาจารย์เพิ่นว่าเนาะ นี่ใส่ยามนี่มันเข้าก็ใส่ไปครับผม จะได้กินนี่ครับ ถือหลังเดียวนะครับ หมู่นั้นก็ถือหลังละตัวสองตัว สองหลังนั่นยังตายเบิดเดี๋ยวเอาทิ่มเบิดครับ นี่ครับหลังที่สองที่ถือครับผม ปลาเก่งมาแล้วครับกับปลากาก็มา ปลานิ่นก็มาน้ำเขา ครับ ฮะ สำสิปีงเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปีกนี้ดอกครับ เดี๋ยวใส่ไปก่อนครับผม เดี๋ยวไปเบื้องหลังสุดท้ายเนาะ ไว้หมานบ่ครับ โอ้พี่น้อง น้ำไหลแห้งขนาดครับ อืม สี่หาตัวครับ ปลาเข็งเน่าอีกแล้ว นี่ครับ มีปลากระแยงแน่ ปลาขาวอีไทยแน่ครับ หาหกตัว ปลาเข็งเน่าตัวหนึ่ง อ่ะ ถือว่าโอเคนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ปลาขาวอีไทย เดี๋ยวเก็บกันครับผมเดี๋ยวสรุปผลงานให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องผลงานที่ได้นะ เกือบโลอยู่ครับ แต่บ่น่าจะหอดดอก ประมาณ หกเจ็ดขีดนี่แหละครับ ปลาขาวอีไทยครับตัวงามครับผม ปลาหัวแข็ง ปลากาครับก็มาปลากระแยงก็มีครับ นี่ครับ ปลานิล ปลากา ฮะ ถือว่าโอเคนะพี่น้องนะ มีสุแนวครับปลาห้วยล่ามกับมาครับนี่ นี่ครับ พอได้ปิ้งครับผมได้ต้มไหมครับ เอาจังใดก็ ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเนาะที่เขามาติดตามรับชมครับจนว่าจบคลิปนี้ครับผม สุดท้ายนี้ก็สิขอตัวลาเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกแห้งขึ้นแล้วครับ เพิ่งหนาวครับผม เดี๋ยวถ้ามายามกันมือหลังครับผมเอาไว้จักสองมือคือเก่าแล้วครับ เอ้า จังใดก็ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับผม ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ